เสน่ห์ท้องถิ่น หลากหลายวาไรตี้ วิถีชุมชน มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะ เสน่ห์ท้องถิ่นวันนี้เป็นเรื่องราวของสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของจังหวัดปทุมธานี นั่นก็คือหลุมหลบภัยส่วนตัวของท่านจอมพล ป.พิบูลสงคราม สถานที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ราวพุทธศักราช 2484 ซึ่งในเวลานั้นกองทัพญี่ปุ่นได้เข้ามายึดประเทศไทย กองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรจึงเข้าบุกโจมตีประเทศไทยอย่างหนัก โดยการโจมตีทางอากาศ และการทิ้งระเบิดลงสถานที่สำคัญหลายแห่งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด จึงมีการสร้างหลุมหลบภัยขึ้นหลายแห่ง รวมทั้งหลุมหลบภัยส่วนตัวของท่านจอมพล ป.พิบูลสงครามที่จังหวัดปทุมธานีด้วย กองบินของฝ่ายสัมพันธมิตร มีอังกฤษ สหรัฐอเมริกา ที่มีฐานบินอยู่ในประเทศอินเดีย ได้บินมาทิ้งระเบิดในประเทศไทยหลายครั้ง สถานที่สำคัญในกรุงเทพมหานครถูกระเบิดเสียหายหลายแห่ง ทางการจึงได้สร้างหลุมหลบภัยขึ้น เพื่อให้ประชาชนหลบไปอยู่เมื่อมีเครื่องบินมาทิ้งระเบิด ทั้งในกรุงเทพมหานครและชานเมืองหลายแห่ง จังหวัดนนทบุรีมีการสร้างที่หลบภัยที่บริเวณศาลากลางจังหวัดหลังเดิม ใกล้กับหอนาฬิกา ท่าน้ำนนท์ในปัจจุบัน จอมพล ป.พิบูลสงคราม ได้หลบภัยสงครามไปอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี โดยมีการสร้างหลุมหลบภัยไว้ใกล้ๆบริเวณบ้านพัก แต่ในปัจจุบันนะคะ บ้านพักไม่ปรากฏให้เห็นแล้ว ยังคงหลงเหลือแต่หลุมหลบภัยที่มีสภาพทรุดโทรมไปตามกาลเวลา หลุมหลบภัยส่วนตัวของท่านจอมพล ป.พิบูลสงคราม ตั้งอยู่บริเวณหมู่ที่ 6 ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี มีลักษณะพิเศษ ทำด้วยอิฐถือปูน มีความแข็งแรง แบ่งออกเป็นห้องๆ และมีประตูเข้าออกสองทาง ใช้อาศัยหลบภัยได้หลายคน หลุมหลบภัยส่วนตัวจอมพล ป.พิบูลสงคราม นับเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของจังหวัดปทุมธานี ที่ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ จังหวัดปทุมธานี ได้ทำการดูแลให้อยู่ในสภาพดี เพื่ออนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ใช้เป็นที่ศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของประเทศต่อไป ก่อนจบรายการในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในทุกช่องทางของห้องสมุดมสท เพื่อร่วมสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของท้องถิ่นในรายการเสน่ห์ท้องถิ่น ทุกวันที่ 24 ของเดือนเวลา 19 นาฬิกา พบกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
เสน่ห์ท้องถิ่น หลากหลายวาไรตี้ วิถีชุมชน มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม